แต้ว ณฐพร แมท ภีรนีย์ทำตะลึง ความเป๊ะไม่เปลี่ยน แม้เหนื่อยเหงื่อท่วม เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนรักสุดซี้ที่อยู่ในแก๊งเดียวกัน แมท ภีรนีย์กับแต้ว ณฐพร ซึ่งช่วงหลังนี้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ การที่จะรวมตัวไปเที่ยวกันก็ยากหน่อย นานๆก็จะได้เจอกันที อย่างที่เราเห็นผ่านทางอินสตาแกรม และล่าสุดเธอทั้งคู่ก็มาเจอกันโดยแต้วไว้ใจให้แมทเป็นโค้ชสอนเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเองค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าจากที่เห็นแมทเธอชำนาญเรื่องสเก็ตบอร์ดแบบสุดๆ ลีลาท่าเล่นของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ซึ่งแต้วก็ได้แชร์ภาพคู่กับแมทเผยใบหน้าที่แอบมันวาวจากเหงื่อหลังเล่น พร้อมกับบอกว่าโค้ชพี่แมท บอกได้เลยค่ะว่างานนี้ต้องขอหลุดโฟกัสไปที่ใบหน้าของสาวๆ ที่ถึงแม้ว่าจะเหงื่อท่วม หน้ามันก็ยังสวยปิ๊งไม่เปลี่ยน สมกับที่เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ